สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนม หนึ่ง พบกันอีกแล้วนะคะ เราจะพบกันเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจะเป็นตอนที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเตรียมตัวหากเกิดสถานการณ์โควิด ถ้ามีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นอย่างไร แต่การเรียนการสอนก็จะต้องเป็นไปตามปกติ นั่นหมายความว่านักเรียนของครูก็จะต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เรามาเรียนภาคเรียนฤดูร้อนนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะเตรียมตัวให้นักเรียนเนี่ยรอรับสถานการณ์นั้นด้วย เท่ากับว่าณตอนนี้ช่วงที่เรามาเรียนตอนภาคฤดูร้อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนถึง หก พฤษภานี้ นักเรียนจะต้องมีวิธีการทั้งช่วงออนไลน์แล้วก็ onsite นะลูกนะคะ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่เรียนออนไลน์ เวลาที่เราจะเรียนออนไลน์ ทางโรงเรียนจะใช้แพลตฟอร์มเหมือนกันหมดก็คือ Microsoft Teams ซึ่ง Microsoft Teams ที่ทางโรงเรียนซื้อมานี้เป็นการซื้อ license เรียบร้อยนะคะ นั้นทั้งอาจารย์ ผู้ปกครองและนักเรียนจะใช้แพลตฟอร์มเหมือนกันหมดเลยค่ะ ทุกรายวิชาก็คือ Microsoft Teams เท่านั้นนะคะ นี้เมื่อนักเรียนจะต้องเรียนผ่าน Microsoft Teams เราจะมาเรียนกันว่าเราจะมาดูกันแล้วนะลูกว่าแล้วเราจะต้องมีการติดตั้งอย่างไร license ที่ทางโรงเรียนซื้อให้นี้นะคะ จะซื้อให้กับนักเรียนและผู้ปกครองด้วย นักเรียนหนึ่งคนจะได้กับผู้ปกครองอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนนะลูกนะ นี้ตอนนี้นะคะขั้นตอนในการที่เราจะติดตั้ง Microsoft Teams นะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้องไปดูอุปกรณ์เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อจะใช้โทรศัพท์มือถือ iPad หรือคอม พี ซี ก็แล้วแต่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีบอกว่ารายละเอียดที่จะรองรับ Microsoft Teams นั้นจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง นี่ตอนแรกเลยนะลูก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะลูกนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ จะประกาศ จะประกาศ ประกาศรายชื่อนักเรียนตามกลุ่มสี และจะประกาศรหัสนะคะ รหัสที่จะใช้ใน Microsoft แล้วก็ Password ด้วย ดูที่ไหน ดูหน้าเว็บไซต์ และจะต้องจำสองรายการนี้ไว้นะคะ จำรหัสนะ รหัสเข้าแล้วก็ Password นะคะ เมื่อจำเสร็จแล้วทำอะไรลูกนะคะ นักเรียนก็ต้องไปติดตั้ง เวลาการติดตั้งดูตามรายละเอียดจะท้ายคลิปครูนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้จะมีวิธีการติดตั้ง Microsoft Teams นะคะ ให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้รับทราบ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทดลองกันลูก นี้นักเรียนจะทราบได้ไงว่าขณะนี้นะคะ นักเรียนได้ติดตั้งถูกต้องถูกระบบหมดเรียบร้อย หลังจากติดตั้งเสร็จนะคะ เราก็จะต้องมาดูจำนวนห้องเรียน จำนวนห้องเรียนของนักเรียนนั้นจะเกิดจากจำนวนรายวิชา เช่นนะคะจำนวนรายวิชาบวกกับบวกกับ โฮมรูม เพราะฉะนั้นสมมุติว่าขณะนี้ในตารางเรียนของนักเรียนมีทั้งหมด เจ็ด รายวิชา แล้วก็บวกโฮมรูมอีกหนึ่งกลายเป็นทั้งหมดเราจะต้องมี แปด แปด รายการอยู่ใน Microsoft Teams ทีนี้นักเรียนจะทราบได้ไงว่าเราจะดูได้ช่วงไหนนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นักเรียนไปติดตั้ง หลังจากวันพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ จนสักประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนะคะ อาจารย์ผู้สอนจะนำนะคะ เพิ่มรายชื่อนักเรียนเนี่ยเข้าไปตามห้องต่างๆ เมื่อเข้าไปหมดแล้ว สักประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะลูก สิบเจ็ด เมษายนขอให้นักเรียนตรวจสอบรายการที่จะต้องเรียนผ่าน Microsoft Teams ว่าหน้าจอของหนูนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนมีปัญหาใดๆเกี่ยวกับ ไอ ที ให้นักเรียนเข้านะคะ ใน ไลน์ Application ของ ไอ ที นะคะ ไอ ที Center นะลูก เดี๋ยวท้ายนี้จะมีว่า ไลน์ ที่ ไลน์ ที่ติดต่อ ถ้ามีปัญหาเรื่องการติดตั้งทำได้อย่างไร เพราะฉะนั้นณตอนนี้ลูกขา ลูกจะต้องเตรียมตัวในคลิปนี้คือติดตั้ง Microsoft Teams และตรวจสอบรายการจำนวนห้องนะคะ วันที่เท่าไหร่ลูก วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สิบเจ็ด เมษายนนะคะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยช่วงที่เรียนภาคเรียนฤดูร้อนนะคะ ถ้าเกิดผู้ปกครองคนใด หรือว่านักเรียนเนี่ยไม่สะดวกที่จะมามาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนั่นหมายความว่านักเรียนต้องการที่จะออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้านักนักเรียนต้องการที่จะออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ทางโรงเรียนผ่านอาจารย์ประจำชั้น จะส่งแบบสอบถามไปยังนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูล เมื่อเรียนกรอกข้อมูลเสร็จ ทางโรงเรียนจะได้ทราบว่า อ๋อ นักเรียนคนนี้ของครูต้องการที่จะออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าทุกวันเวลาตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ หก พฤษภาคม นักเรียนจะ ผ่านการเรียนรู้ผ่าน Microsoft Teams อย่างเดียว หวังว่าเราจะคงเจอกันนะลูกนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมท้ายคลิปนี้มีอะไรลูก มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Microsoft นะคะ
สวัสดีครับนักเรียนม หนึ่ง และม สี่ ใหม่โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft Teams สำหรับเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็วิธีการเข้าห้องเรียนออนไลน์นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปที่เว็บ Google นะครับ หรือเอ่อเราจะเข้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรืออะไรนะครับ แต่อาจารย์แนะนำจะเป็น Google นะครับ เราเข้าเว็บ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Microsoft Teams Download นะครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับ เราเข้าอันแรกเลยครับ ดาวน์โหลด Microsoft Teams Desktop นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด for desktop เลยครับ อ่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยครับ สังเกตมุมซ้ายนะครับ จะมีโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เอ่อ ระบบปฏิบัติการว่าจะเป็น Windows หรือ Mac โอ เอส นะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับ แต่แค่เป็น license สำหรับแต่ละ user จะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเฉยๆครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็เสียเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบนะครับ โปรแกรม Microsoft Teams เนี่ยจะถามหา username กับ password นะครับ เอ่อเหมือนม สี่ ที่เคยใช้จะเป็นที่สอบสัมภาษณ์นะก็จะเป็นเอ่อรหัสนั่งที่นั่งสอบนะครับ ซึ่ง pattern นั้นจะไม่ใช้แล้วนะครับ pattern ใหม่นะครับ ก็จะเป็นรหัสนักเรียนนะครับ หก หลักนะครับ แล้วก็ตามด้วย at sign s p s m dot a c dot t h นะครับ ซึ่ง pattern นี้จะเป็น pattern เดียวกันทุกคนทั้งโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สอนเลยนะครับ จำลองนะครับว่าเอ่อรหัสรหัสนักเรียนอาจารย์คือ ศูนย์เก้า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  นะครับ at sign ครับ s p s m dot a c dot t h นะครับ ซึ่งรหัสนักเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะมีกันทุกคนอยู่แล้วครับ แล้วก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ at sign s p s m dot a c dot t h เนี่ยจะต้องเหมือนกันทุกคนนะครับ นักเรียนตรวจสอบนะครับว่าเออพิมพ์ถูกไหมนะครับ พอกด next นะครับ ระบบจะถามหา password นะครับ ถ้าเข้าเข้าใช้งานถูกเนี่ยครับ จะจะสังเกตมุมข้างบนนะครับ จะมีโลโก้ของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง password เนี่ยในระบบนะครับก็คือจะเซตตั้งค่า default มานะครับ ก็คือเออเป็น S P S M ตัวใหญ่ครับ at sign แล้วก็เลขบัตรประชาชนของนักเรียนนะครับ ซึ่งพอเข้าใช้งานนะครับ ระบบจะให้เราเปลี่ยนรหัสครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โดยนะครับ current password นะครับ ก็คือรหัสผ่านเดิมนะครับ ก็คือเป็นรหัสที่ทางโรงเรียนสร้างให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็น S P S M at sign เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ new password ก็คือ password ใหม่ที่นักเรียนจะต้องสร้างนะครับ แล้วก็ confirm password confirm password นะครับ ก็คือเป็นรหัสที่นักเรียนสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อที่ผ่านมานะครับติดปัญหาหน้านี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเอ่อการสร้าง password เนี่ยครับ เป็นการสร้าง password ที่เอ่อไม่ผ่านนะครับ ระบบไม่ให้ผ่านสักทีนะครับ วิธีการสร้าง password ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าหนึ่งนะครับ password จะต้องไม่ไม่รวมกับเลขนี้ครับ มันจะไม่มีเลขครับ สมมุติว่าผมจะสร้าง password ใหม่เนี่ย เลขเก้าผมจะไม่อยู่ใน password ได้ครับ แล้วก็สมมุติว่าผมชื่อ ชื่อชื่อชื่อจริงอะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือจะไม่เอาชื่อเข้ามาเข้ามาใส่ได้นะครับ แล้วก็ pattern ก็จะมีเอ่ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขนะครับ ก็คือเหมือน ไอ ดี Apple นะครับ เหมือนเราสร้างรหัสที่มีความ secure เยอะๆครับ แต่ในการที่เราสร้างที่มี security เยอะๆนะครับ เราก็จะจำไม่ได้นะครับ อันนี้เออรบกวนนะครับ นักเรียนอาจจะจดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ว่าเอออย่าให้ใครเห็นนะครับ จดไว้เพื่อที่จะจำให้ได้นะครับ เพราะว่าเออก็จะมีการลืม password เกิดขึ้นครับ แต่ถ้าลืมก็อาจารย์ก็สามารถช่วยเอ่อ reset รหัสได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้คือจะเป็นขั้นตอนที่รู้สึกเหมือนจะยากที่สุดนะครับเออรบกวนทวนใหม่นะครับ current password ก็คือรหัสผ่านที่โรงเรียนให้นะครับ ก็คือ S P S M assign เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ new password ก็คือ password ใหม่ที่มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ ก็คือ password ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้นะครับอ่าแล้วกด sign in นะครับ ถ้าเราสร้างไม่ผ่านมันก็จะไม่ มันก็จะเออไม่ยอมให้เรา sign in นะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ อันบนอีกทีนะครับ อันบนก็คือเอ่อ current password ก็คือรหัสผ่านที่ทางเรียนให้นะครับ แล้วก็ confirm password สองอันนะครับ โอเคอ่ะอันนี้บอกไม่ไม่ไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งให้ใหม่แป๊บนึงนะครับอ่าเมื่อกี้สร้างไม่ผ่านเลยนะครับ โอเค อันนี้พอพอเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยเสร็จนะครับ เออ เวลานักเรียนจะล็อกอิน Microsoft Teams ไม่ว่าจะเป็นใน iPad ในมือถือนะครับ เออ ก็นักเรียนก็ใช้ user ที่เป็นรหัสนักเรียน หก หลัก password ก็เป็นรหัสที่นักเรียนเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ จะใช้เอ่อ S P S M assign เลขบัตรประชาชนไม่ได้แล้วนะครับ อ่า พอนักเรียนล็อกอินเข้ามาในหน้าหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาเปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอกดทีมไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเป็นหน้าว่างๆนะครับ assignment ก็คือการบ้านก็ไม่มีอะไรนะครับ activity ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้นักเรียนเข้ามาที่หัวข้อทีมก่อนนะครับนี่ครับมุมซ้าย เอออาจารย์จะสอนพื้นฐานสองแบบนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเข้าห้องเรียนนะครับ จะมีสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือการเข้าห้องเรียนแบบอาจารย์แต่ละวิชาเชิญนักเรียนเข้าไปในห้องเรียนนั้น สองนะครับ อาจารย์ให้โค้ดห้องเรียนมานักเรียนจอยโค้ดเองนะครับ มีการเข้าห้องเรียนแบบโดนเชิญนะครับ แล้วก็การเข้าห้องเรียนแบบนักเรียนเข้าเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะครับ วิธีการเอ่อเข้าห้องเรียนเองนะครับ โดยอาจารย์ให้โค้ดนะครับ ซึ่งกดคำว่าทีมเนี่ยครับ แล้วก็ enter code นะครับ ก็คือเราเอาโค้ดที่อาจารย์ให้เจ็ดตัวนะครับ ซึ่งในที่อาจารย์จำลองมาแล้วนะครับ มีห้องนึงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ใส่โค้ดไปก่อนนะครับ ซึ่งแต่ละห้องเรียนโค้ดเจ็ดตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอาจารย์เขาให้โค้ดมา นักเรียนก็จอยห้องอย่างนี้นะครับ ก็คือเข้าคำว่า join a team with a code เนี่ยครับ อ่า ได้โค้ดเจ็ดตัวแล้วกด join team ครับ โค้ดต้องถูกด้วยนะครับ อ่า นักเรียนก็จะเห็นว่าเราอยู่ดีเรามีห้องทดสอบสร้างห้องเรียนที่ที่อาจารย์เพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งพอเรากดทีมเนี่ยทีมย่อยนะครับ ก็ก็จะมี ห้องเรียนแค่ห้องเดียวนะครับ ซึ่งถ้าอาจารย์แต่แต่ละวิชาเนี่ยเขา เขาจะ add นักเรียนเข้านะครับ นักเรียนก็จะมีห้องเองโดยอัตโนมัตินะครับพอถึงเวลานักเรียนก็กดเข้าห้องเรียนนั้นๆนะครับ ดูตารางเรียนนักเรียนเรียนวิชาไหนเรียนกดเข้าห้องเรียนนะครับ และ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ นักเรียนดูคำว่า activity นะครับ มันจะบอกการแจ้งเตือนของเราทุกอย่างครับ คล้ายๆกับเออ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าเออในแต่ในแต่ละอย่างเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมี มีว่า add อะไรอย่างนี้ครับ โดยพื้นฐานนะครับเออวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมเข้าห้องเรียนใช้งานมีประมาณนี้ครับ นักเรียนก็สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้นะครับ แต่คู่มือโดยละเอียดก็จะมีให้นักเรียนอีกทีในระบบนะครับ ก็คือมี assignment วิธีทำการบ้านออนไลน์นะครับ โดยพื้นฐานฟังก์ชันหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ